เออ ปะ ร้านปิด เอา ใบมะม่วงเขาไม่กินหรอ กินเป็ดไม่ซอง แหมเวลาเดิน ผ่านนี่เด็ดเอานะใบมะม่วงเวลาตัดมาให้กินไม่กินนะ <laughs> สวัสดีครับ อ่าวันนี้เลิกงานยามเย็นนะครับ กับแม่สองล่าแล้วก็คุณยายขวัญเมืองนะครับ นี่คุณยายขวัญเมืองมารอแล้วรอหวานๆนะครับ วันนี้ยี่สิบออเดอร์นะครับ วันนี้หอมเลยนะโอ้โห ดูฮะงอมเลยครับงอมเลย งอมงอมหวานๆเลยนะครับ วันนี้เลิกงานเย็นนิดนึงครับก็เลยมาเปิดร้านช้านะครับ วันนี้ทีแรกตั้งใจว่าจะเปิดตั้งแต่สี่โมงนะฝนตก <laughs> ฝนตกแล้วก็ต้องรอ standby ด้วยก็เลยมาเปิดร้านช้านะ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่ายามเย็นๆนะครับ กับแม่สองล่านะครับ แล้วก็คุณยายขวัญเมืองนะครับ อยู่กับน้องนายนะครับ ในช่องน้ำเพชรแม่สองล่านะครับ เข้ามาสวัสดีทักทายคุณยายขวัญเมืองกับแม่สองล่าได้นะครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ นี่ครับคุณยายขวัญเมือง มารอหวานๆเช่นกันนะครับ เมื่อกี้เอา ใบเอ่อก้านมะม่วงให้คุณยายแล้วคุณยายไม่กินนะทำเป็นเมิน <laughs> เลยเสร็จเสร็จแม่ซองหมดเลย
อยากกินของหวาน
อยากกินของหวานนะเสร็จแม่ซองหมดนะ แม่ซอง ผู้ไร้ซึ่งความปฏิเสธนะการปฏิเสธอาหารเนี่ย กินเยอะครับช่วงนี้กินจุมาก สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ น้าจูนอยู่ไหม สวัสดีน้องมะลิน้าจูนอยู่ข้างนอกครับ น้าจูนไม่อยู่วันนี้ น้าจูนไปทำงานครับ ใกล้จะเปิดเทอมหรือยังมะลิ เออ โอ้ คุณยายก็โยน แม่สองก็โยน อีกเก้าวัน ใกล้จะเปิดเทอมแล้วมีการบ้านหรือเปล่า การบ้านทำเสร็จหรือยัง ไหนเชือกไหนช้างน้านาย ไหนน้องมะลิเดาซิเชือกไหนช้างน้านาย อันนี้หรืออันนี้ ไม่รู้ <laughs> นี่ช้างน้านายกินต้นมะม่วงอยู่นี่ <laughs> กินเก่ง อันนี้คุณยายขวัญเมือง ยายขวัญเมืองรอหวานๆนะ คุณยายไม่ไปวันวันนี้ไม่ไปหลักนอนนะ ทำงานเหนื่อยนะ วันนี้ทำงานเหนื่อยก็อยากจะหวานๆหอมๆนะครับ วันนี้ยี่สิบออเดอร์นะครับ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ อยากจะอุดหนุนนะครับ ป้อนผลไม้ยายขวัญเมืองแล้วก็แม่สองล่านะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยนะครับอ่าแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้อาจจะได้ไลฟ์นะครับ ในช่วงเช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่ายกยอด ถ้าเกิดวันนี้ไม่หมดนะ จะยกยอดไปพรุ่งนี้นะ <laughs> โอ้ยยุงเยอะ เวลานี้ยุงเยอะเนาะตบกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยยุงเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยอยู่นิ่งไม่ได้เลยฮะ อยู่นิ่งยุงตอมเลย <laughs> กัดทะลุกางเกง <laughs> พวกฝูงฝูงบินต่ำ ดูเขาอะ เวลาเดินรับนักท่องเที่ยวในดึงต้นมะม่วงกิน เวลาตัดมาให้กินไม่กินนะครับป้าสงสัย
ช้างเดินอืด
เดินอืด
หาหาแต่ของกินอย่างเดียว
โอ้หกโมงเย็นแล้วตอนนี้เอาแม่สองยืนตรง ที่แรกตั้งใจว่าเห็นมันหักอยู่ก็เลยตั้งใจว่าจะเอามาให้แม่สองกินนะ ดูท่าแล้วน่าจะเอามาเป็นภาระตัวเอง <laughs> กินไหมนั่นน่ะ โอ้ตบหนึ่งครั้งได้ยุงสองตัวเลยฮะ วันนี้ยุงเยอะจริงๆเยอะมาก สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ โอ้เอามาเป็นไม้ไล่ยุงซะงั้น เอามาให้กินนั่นแหละ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีนะครับต้อนรับในช่องน้ำเพชรแม่สองล่านะครับ เข้ามาชมไลฟ์ของน้องนายนะครับ กับแม่สองล่า แล้วก็วันนี้อยู่กับคุณยายขวัญเมืองนะครับ เดี๋ยวต้องพากล้องเดินสักนิดนึงนะ เพราะว่ายุงเยอะ <laughs> ยุงเยอะ ต้องเดินกันหน่อย นี่ก็มาเจอกันช่วงมืดเลยนะครับ วันนี้เลิกงานเย็นนะครับ ก็มาเจอกันค่ำหน่อยนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เข้ามาพูดคุยทักทายน้องนายได้นะครับ ดูนะกว่าจะกินนะหักมาเป็นไม้ไล่ยุงนะ <laughs> คุณยายเอาไม้ไล่ยุงไหมคุณยาย เมื่อกี้เอาให้แล้วไม่กิน เอากินไหมเอา กินทุกอย่าง วันนี้ติดเล่นเหรอแม่ส่องอะไรกิน กินน้อย โอ้ช่วงเย็นโพเพนี่แบบยุงเยอะมากนะครับ เอาใบมะม่วงมาให้กิน เท่ากับเอามาเหยียบเล่น <laughs> ตายแล้ว เอามาเป็นภาระนะ <laughs> ทีนี้น้องนายก็ต้องเก็บกวาดนะ ที่แรกคิดว่าแม่ส่องจะกินเกลี้ยงนะ ไม่ต้องกวาด โอ้ตายแล้ว <laughs> เหนื่อยน้องนายอีกแล้ว <laughs> ช่วงค่อนข้างมืดนะครับ ค่อนข้างมืดแล้ว กล้องอาจจะโฟกัสไม่ทันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ไหนคุณยาย อื้อหือ ไปกินข้าวก่อนครับผม ลืมเอาสตรอเบอรี่ฝากพี่อ่านานายด้วยนะ ดูเขาทำ เขาไปดมขี้ตัวเอง สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ คืนนี้ว่าฝนจะตกไหมนะครับ ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่าจะตกอยู่แหละ
ช่วงประมาณ กลางคืน
อย่าตกเช้าก็พอ
คืนหรือเปล่า
<laughs> ดูคุณยาย คุณยายไม่เล็งอย่างอื่นเลย ดูเล็งกล้วยนะแบบหวานๆนะ
ไม่ได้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 
กล้วยอยู่ตรงนู้น ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คุณยาย เดี๋ยวก็ได้หวานแล้ว เออ โอ้ ทรายจะหมดแล้วนั่น เล่นทรายเนี่ย โอ้ไม่ เอ๊ะ ฮะ นิ่ง เออ นิ่ง เออ นิ่งนิ่ง ยืนนิ่ง ยืนนิ่งไม่ไหวติง สวัสดีทั้งห้าท่านนะครับ สวัสดีทั้งห้าท่านนะครับ เจอกันช่วง <laughs> ช่วงเย็นเลยนะครับ วันนี้มาช้า มาช้ามาดึกเลยนะวันนี้ ช่วงเย็นๆนะครับ หลังเลิกงานนะครับ เลิกงานยามเย็นนะครับ กับแม่ค้าสองกลมนะ ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะครับ อ่า ก็มา ไลฟ์พูดคุยนะครับ ขายผลไม้นะครับ ไลฟ์ผลไม้ ไลฟ์พูดคุยกับแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ อ่า จะได้หายคิดถึงยายขวัญเมืองกับแม่สองล่านะฮะ ดูยายกำลัง สะกดจิตนะ <laughs> ไล่เวทมนต์อยู่นะ <laughs> จิมมี่โจไดนะ ดูทำงวงนะ ไล่เวทมนต์อยู่นะแบบ จงหยิบมาให้ฉัน <laughs> จงหยิบมาให้ฉัน <laughs> ดูดูดู อะไรคุณยาย แหม นี่ดูสิ เผลอแล้วจะเก็บขยะมาเล่น น้องนายกวาดขยะมาเตรียมเอาไปทิ้งนะ แหม วันนี้นะเดินตอนเดินรับนักท่องเที่ยวนะ โอ้โหเบรก เบรกนี่น้องนายแทบขมำอยู่ข้างบนหลังช้าง เดินเดินอยู่เบรกกึกอื้อหือ หน้าขมำเลย สาเหตุเนื่องจากจะเอาแค่เปลือกกล้วยนะ เปลือกกล้วยอยู่กับพื้นนะ ฉันต้องกิน ฉันต้องบำรุงอะไรประมาณนี้นะ เดินผ่านอาหารไม่ได้เลยนะ เอง โยกไปไหนฮึแม่สองฮึ อ่าเข้ามาแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องน้ำเพชรแม่สองล่าด้วยนะครับ เออ ฝั่งนู้นก็ จิมมี่โจไตเหมือนกัน สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ จ้าสวยเร็ว จ้าสวย สวย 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 สวยก่อน โอ้ ซ้อมมาดี นี่ เป็นยังไงล่ะ <laughs> ซ้อมมาดี เสร็จไปหนึ่งวิชานะฮะ ซ้อมทุกเช้านะ ซ้อมทุกเช้า เดี๋ยวไลฟ์นี้สักยี่สิบนาทีแล้วนะเผือกค่ำแล้ว ดูยาย อ่าเดี๋ยวให้กินหนึ่งลูกอายายจะได้เท่ากับแม่สองล่า ขโมยก่อน ขโมยจากตะกร้าออเดอร์นะ <laughs> อ่ะ สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีสวย สวัสดี ยายบอกไม่ไหวแล้วสั่นแล้วเอาไป ดูดูดูมือดูมือ เออ ฝั่งนี้ก็ซนไม่ใช่เล่นนะยืนห่างไม่ได้เลย สวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์นะครับช่องน้ำเพชรแม่สองล่านะครับ หยุดเดินไม่ได้เลยหยุดเดินยุงตอมเลย <laughs> ต้องเดินตลอดเวลาเลย <laughs> ดูยายทำ ยายนี่ดันหากล้วยอย่างเดียวเลยนะยาย อื้อหือ อ่ากราบสวัสดีทุกท่านนะครับ เจอกับแม่สองล่านะครับกับยายขวัญเมืองนะครับยามเย็นๆนะครับ ไม่เย็นนะนี่จะค่ำแล้ว <laughs> ไม่เย็นแล้วแม่สองบอกจะค่ำแล้ว ล่าสุดแม่สองล่าเอา ร่มไปหักเรียบร้อยนะ วีรกรรมใหม่ ผลงานใหม่ของแม่สองล่านะ ช่วงแอบเผลอนะแอบเผลอแม่ส่อง จัดการให้เรียบร้อย แขวนร่มมาไว้ตรงนี้นะ เนี่ยแขวนร่มมาไว้ตรงนี้แม่ส่องเนี่ยมือยาวนะเอาไปถึงแล้วก็ จัดการให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยดี สวัสดีทั้งสามท่านนะครับสวัสดีทั้งสามท่านนะครับ เริ่มจะมองไม่ค่อยเห็นแล้ว ฝั่งนี้มองชัดกว่าทางนู้นอยู่ ยายเขาพยายามสะกดจิตเราสองคนนี่ อ่าเดี๋ยวสักอีกสักสามนาทีนะครับสามห้าถึงสาม สามถึงห้านาทีนะครับ ก็จะขออนุญาตนะครับ ปิดไลฟ์นะครับ อ่ามันก็ค่ำแล้วนะครับค่ำแล้วจะได้พาแม่ส่องกับยายขวัญนะครับ เข้าหลักนอนนะครับ ให้ครบแบบยี่สิบห้านาทีนะครับ ในไลฟ์ จะได้ตัดไลฟ์นะครับ วันนี้ก็ยี่สิบออเดอร์นะครับยี่สิบออเดอร์ ฝากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ อาจจะยกอาจจะต้องยกยอดนะครับ ไปไลฟ์พรุ่งนี้นะครับ น่าจะเป็น ช่วงช่วงเช้าช่วงเช้าไหม เนาะ
อืมครับ
ช่วงเช้าดูก่อนว่าถ้าไม่ยุ่งงานก็
ช่วงเช้าก็ได้
ค่อยไลฟ์แล้ว
เกี่ยวหญ้ามาพอดี
อ่ามีใครมองเห็นแม่สองล่าบ้างครับ มืดมืดดำดำนี่อยู่ทางนู้นนะฮะหลังเสานะ อันนี้ในในกล้องนี่มองเห็นนิดหน่อยนะแต่ว่า ของจริงนี่มองแทบไม่เห็นแล้ว <laughs> ค่อนข้างมืดเลยทีเดียว <laughs> โอ้กินเกือบเกลี้ยงอยู่เหมือนกันนะ ไอ้นี่อะไรนะ ใบมะม่วงนะ ตอนน้องนายขี่รับแขกนะรับนักท่องเที่ยวนี่ ชอบแอบดึง กิ่งมะม่วงนะเอาแอบดึงใบมะม่วงมากินนะพอดีว่าน้องนายเห็นว่ามันหักอยู่นะครับก็เลย ไปตัดมาให้ซะเลยพอตัดมาให้นี่เอามาเล่นนะไม่เอามากินนะตายแล้ว ดูนี่อยู่ อย่างเป็นระเบียบเหมือนยายขวัญนี่ ยายขวัญเขาไม่ดื้อเลยแม่ส่อง อ่าเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่องน้ำเพชรแม่ส่องล่าด้วยนะครับ อ่าเข้ามาทักทายนะครับให้หายคิดถึงกันหน่อยนะครับ โอ้ตอนนี้มืดตื้อตื้อ ทำไมมันมืดตื้อตื้อ มืดตื้อตื้อทำไมมันมืดไปหมด <laughs> ดูมือดูดูเขาเอามือมา อ่ายังไงก็ ฝากนะครับช่องน้ำเพชรแม่สองล่าด้วยนะครับเดี๋ยวน้องนายขออนุญาตนะครับปิดไลฟ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อ่า น้องนายขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ ก็เดี๋ยวน้องนายเออดูโยนดินสิเออป้า เดี๋ยวจะอ่าพาคุณยายขวัญเมืองนะครับแล้วก็แม่สองล่านะครับไป เข้าหลักนอนนะครับเดี๋ยวจะค่ำซะก่อนนะตอนนี้สงสัยอยากเข้าหลักนอนเต็มที่แล้วนะ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับหน้าที่การงานการเงินก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ